จัดอันดับ 4 วันเกิดรับทรัพย์ครับวันที่ 1 กรกฎาคม 2568 พร้อมแนวทางเสริมดวงครับ กลุ่มเลขเด่นประจำวันหมอแมนพลังเลขมีทั้งกลุ่มฟรีและกลุ่มไม่ฟรี ติดต่อสอบถามแอดไลน์ได้เลยครับ สวัสดีครับ ต้อนรับคุณผู้ชมนะครับนะเข้าสู่ อาจารย์แมนโหรพลังเลขนะครับ <laughs> เช่นเคยนะครับ เราพบกันกับการจัดอันดับนะครับ วันนี้นะครับ 4 วันเกิดอีกแล้วนะ <laughs> โอ้โหนะก็ ช่วงแรกก็ส่วนใหญ่จะ 5 ใช่ไหมวันนี้จัดได้ 4 อีกแหละก็ที่แล้วรู้สึกว่าก็ได้ 4 เหมือนกันใช่ไหม นะครับก็แล้วแต่ดวงดาวนะ แล้วแต่ดวงดาวแล้วแต่ในเรื่องของอิทธิพล นะครับ แนวโน้มนะฮะถ้าเกิดอันไหนดูแล้วมัน ดูดวงดาวแล้วมันไม่ได้จริงๆอ่ะก็ ขอไม่คัดง้างกับดวงดาวดีกว่านะครับ เอาที่มันเป็นหลักวิชานะครับ แต่ก็ อย่างที่บอกไปนะครับที่เคยนะครับก็คือว่า ไม่ว่าจะถูกจัดอันดับเอาไว้หรือไม่ได้ถูกจัดอันดับเอาไว้เนี่ยนะครับ ก็ให้ทุกคนเนี่ยนะได้ติดตัวเลขของตัวเองเนี่ยเอาไว้สักนิดสักหน่อยนะครับ <laughs> เวลาที่เลขออกมาเนี่ยแล้วเลขมันเข้าเนี่ยเราจะได้ไม่เสียดาย นะครับเหมือนกับคราวที่แล้วนะครับ ก็คือคนวันศุกร์เนี่ยนะคนวันศุกร์เนี่ยหมอแมนไม่ได้จัดอันดับเอาไว้เลยนะครับก็เป็นม้านอกสายตา ไอ้วันที่จัดอันดับเอาไว้เนี่ยเลขไม่มานะแต่ว่าวันศุกร์เนี่ยไม่ได้จัดอันดับเลขมานะครับ <laughs> เพราะนั้นเนี่ย คือเลขเนี่ยไม่เข้าใครออกใครนะฮะมันเป็นเลขที่คำนวณมาแล้วก็อ่ะให้เหมาะ ถูกโฉลกกับคนวันโน้นวันนี้นะ เราก็ไม่รู้ว่าเลขที่มาจริงจะมาวันไหนอยู่แล้วนะครับปรากฏว่าหวยไปออกที่คนวันศุกร์ <laughs> เนี่ยใช้คำถูกต้องเลยใช้คำว่าหวยไปออกที่คนวันศุกร์เนี่ยแหละนะครับกับเลขรู้สึกให้ไปจะ620นะแล้วเลขมาเท่าไหร่06ใช่ป่ะถ้าจำไม่ผิดนะประมาณนี้แหละนะใช้ความจำล้วนๆนะไม่ได้เปิดโพย นะครับ ก็ เป็น รอบที่แล้วเนี่ยก็เป็นโชคของคนวันศุกร์นะครับนะได้ไปนะแต่ท่านที่เป็นคนวันศุกร์แล้วตามเลขตัวเองแล้วตัดเล่นก็ดีใจด้วยส่วนถ้าไม่ตัดเล่น ก็ตามนั้นนะครับ <laughs> ก็ตามนั้นนะครับตัดแล้วก็กลับด้วยนะ นะครับซื้อหวยไม่กลับตับแตกต้องบอกงี้ นะครับตัดด้วยแล้วกลับด้วยแล้วกันนะฮะ รอบนี้นะครับเรามาดูกันซิว่าเดี๋ยวจะอันดับเอาไว้นะครับในส่วนใครที่จัดอันดับไว้โอเคมีความกำลังใจที่ดีนะ ก็ถือว่าสร้างขวัญกำลังใจแต่ใครที่ไม่ได้ถูกจัดอันดับเอาไว้ก็ไม่ต้องซีเรียสนะครับ ซื้อเลขตัวเองเหมือนเดิมนะติดเอาไว้เพียงว่าเอาที่เราบริหารจัดการได้ไม่ได้ซื้อแบบเฮ้ยหวังรวยทางลัดทีเดียวเลยแล้วก็ โอ้โหได้เงินก้อนมาไม่ต้องทำงานทำการเนี่ยมันก็ไม่ใช่ใช่ไหม เราเล่นให้มันเป็นเกมอ่ะมันแบบเฮ้ยเป็นความบันเทิงอ่ะอย่างนั้นดีกว่านะครับ ไม่เสียเวลาครับเรามากันที่อันดับที่4แล้วกันนะครับอันดับที่4นะครับได้แก่ผู้ที่เกิด วันจันทร์ <laughs> คนวันจันทร์นะครับ คนวันจันทร์เนี่ย ก็ ดวงชะตาคนวันจันทร์นะเรื่องสื่อนำโชคก็บอกไปแล้วล่ะไปดูในคลิปเลขเลขนำโชคตามวันเกิดแล้วกันนะครับเรื่องของ สื่อนำโชคแนวทางเสริมดวงอะไรพวกนี้นะครับแต่เดี๋ยววันนี้บอกแนวทางเสริมดวงย้ำให้นะครับแต่จะพูดคุยในเรื่องของดวงชะตาด้วยนะครับนิดหนึ่งนะครับ คนวันจันทร์เนี่ยในช่วงนี้นะครับสิ่งที่จะต้องเจอคือมันจะมีเรื่องเสียเงินนะ มันจะมีเรื่องเสียเงินในขณะเดียวกันมันก็จะมีเรื่องได้เงินเข้ามาด้วย นะครับมีเรื่องเสียเงินเนี่ยบางทีเนี่ยอาจจะเกิดจากหนี้สินอาจจะเกิดจากสินเชื่อที่เราเนี่ยนะไปทำไว้แค่นั้นเองนะครับแล้วก็บางทีนะ การที่จะได้หนี้สินการที่จะได้เงินนะไม่ใช่ได้หนี้สิน การที่จะได้เงินเนี่ยก็จะมาจากการที่เราเนี่ยเฮ้ยไปทำเรื่องกู้ยืมไปทำเรื่องแบบขอสินเชื่อนู่นนี่นั่นแล้วก็ได้มา เป็นเงิน ส่วนต่างหรือได้ของที่มีมูลค่ามามันมีเกณฑ์ที่ได้ทั้งเสียนะครับเหมือนการที่เราผ่อนอะไรสักอย่างนี่แหละเราผ่อนรถเนี่ย เราก็ได้รถใช่ไหม เราก็เสียเงินไหมเราก็เสียเงินนะเพราะฉะนั้นเกณฑ์ที่บอกว่าเฮ้ยมีเกณฑ์เสียเงินเนี่ย คุณอย่าเพิ่งไปมองว่าเฮ้ยมันเป็นเรื่องไม่ดีคุณอย่าเพิ่งไปมองว่ามีแต่เรื่องเสียเงินมีเรื่องใช้จ่ายเนี่ยไม่ใช่ มันต้องแลกมาด้วยอะไรบางอย่างเสมอนะถ้าคุณ ใช้จ่ายเงินไปเสียเงินไปแล้วคุณไม่ได้อะไรกลับมามันก็ไม่ใช่ แต่แม้กระทั่งการที่คุณบอกว่าคุณเสียเงินไปเพื่อแบบจ่ายหนี้สินนะ นั่นก็เป็นการได้อะไรกลับมาเหมือนกันนะ อย่างเวลาสมมุติถ้าเราไปหยิบยืมเขาอะตอนเรายืมเนี่ยเราก็ได้ยืมมีเงินมาหมุนใช่ไหมทำให้เราเนี่ยรอดพ้นจากวิกฤต ถึงคราวต้องจ่ายเราก็จ่ายนะมันเป็นแบบนี้นะครับ การที่ต้องกู้ยืมนะครับขอสินเชื่อสถาบันการเงินอะไรต่างๆเนี่ยนะครับมันก็ต้องกู้ยืมหรือขอสินเชื่อเพื่อซื้ออะไรบางอย่างอยู่แล้วอะใช่ป่ะ หรือถ้าไม่ซื้ออะไรเนี่ยคุณกู้เอามาทำธุรกิจอย่างเงี้ยคุณก็ได้ผลประโยชน์ทางธุรกิจเพราะนั้นมันต้องมีอะไรที่มันแลกเปลี่ยนกันอยู่แล้วนะครับไม่ใช่ว่าสูญเสียไปแต่ฝ่ายเดียวเนี่ยคงไม่ใช่นะ เป็นอย่างนั้นนะคนวันจันทร์จะมีลักษณะแบบนี้จะมีเรื่องราวแบบนี้เข้ามานะครับ ดวงดาวสถิตตำแหน่งลาภะมีเกณฑ์ได้ลาภครับมีเกณฑ์ได้ลาภนะแต่บอกลองตามตรงว่าอาจจะเป็นลาภแบบลับๆนะ ลาภแบบลับๆ ลาภแบบลับๆก็คือแบบอะไรที่มันไม่เปิดเผยหรือว่าไม่ได้ถูกกฎหมาย 100% จะเป็นแบบนั้น นะครับคนวันจันทร์นะช่วงนี้ให้ระมัดระวัง ญาติพี่น้องหรือเพื่อนฝูงคนใกล้ตัวเนี่ยนะครับจะมาสร้างความเดือดร้อนให้เราเช่นนะเพื่อนฝูงหรือญาติพี่น้องมาหยิบยืมเงินนะครับมาขอความช่วยเหลือโน่นนี่นั่นทำให้เราเสียหายนะครับหรือว่ามีการเกี่ยวข้องกับเรื่องของการ ทำอะไรที่มันเปิดเผยไม่ได้นะจะต้องระวังนิดนึงนะไม่ต้องระวังเกี่ยวกับเรื่องกฎหมายนะอะไรที่มันเกี่ยวข้องกับข้อกฎหมายคดีความอันนี้พยายามหลีกเลี่ยงนะพยายามหลีกเลี่ยงอย่าไปข้องเกี่ยวนะครับพยายามทำอะไรที่มันถูกต้องแล้วจะดีนะครับถ้าทำอะไรที่มันผิดหรือไปเกี่ยวข้องกับข้อกฎหมายนะครับมีสิทธิ์ที่เราจะ มีผลเสียเกิดขึ้นนะมีผลเสียเกิดขึ้นเป็นเรื่องการเสียทรัพย์ก็ได้นะครับ เพราะนั้นเนี่ยต้องระวังเกณฑ์ที่ได้ลาภมีนะครับเกณฑ์ที่ได้สัมผัสในเรื่องของเงินก้อนนะมีครับดาวจันทร์นะครับสถิตตำแหน่งลาภะอยู่คู่ราหูคู่สมพล ในจักรราศีดาวจันทร์ก็เล็งกับราหูนะครับสองศาสตร์นี่ออกมาตรงกันเป๊ะเลยเพราะนั้นมีโอกาสที่จับเงินก้อนนะสำหรับคนวันจันทร์แต่การจับเงินก้อนนี้นะครับคุณจะจับเป็นเงินของคุณเองหรือเป็นเงินของเจ้านายหรือเป็นเงินของใครอันนี้ไม่รู้นะครับแต่มีเกณฑ์จับเงินก้อนแน่นอนนะฮะก็ไม่ทางใดก็ทางหนึ่งนะครับ แนวทางเสริมดวงเนี่ยคนวันจันทร์ก็เน้นทำบุญเกี่ยวกับน้ำนะน้ำดื่ม15ขวด15แพ็คอะไรพวกนี้นะครับคนจันทร์จัดไว้อันดับที่4นะฮะ ต่อมาครับ <coughs> มาคู่กับคนวันจันทร์เลยคือคนวันพุธกลางคืนนะครับพุธกลางคืนนะครับ พุธกลางคืนเนี่ยดวงดาวไปสถิตเกาะกับวันจันทร์เลยได้คู่สมพล อยู่ในตำแหน่งโชคลาภมีเกณฑ์ได้เงินทั้งโชคลาภลอยแล้วก็มีเกณฑ์ได้เงินทั้งโชคจากการแสวงหาจากสัมมาอาชีพถ้าเกิดคุณกู้เงินมีโอกาสกู้สำเร็จนะครับในขณะเดียวกันก็มีโอกาสที่จะมีเรื่องจ่ายเงินเหมือนกันนะครับจ่ายหนี้จ่ายสินนะจ่ายสินเชื่อเหมือนกันนะครับก็ไม่ได้หนีกันเท่าไหร่เลยนะครับกับคนวันจันทร์นะแต่ราหูเนี่ยจะโดดเด่นหน่อยนะครับตรงที่ว่าคุณสามารถที่จะมีโชคฟุกๆได้นะครับ อยู่เรื่อยๆนะ <laughs> มีโชคจากตัวคุณเองก็ได้นะครับแล้วก็ เรื่องของ ญาติพี่น้องหรือคน สนิททั่วไปหรือเพื่อนฝูงเนี่ยอาจจะไม่ได้สร้างความเดือดร้อนให้เราได้มากนัก เพราะว่าดวงชะตาเข้มแข็งคนวันพุธกลางคืนเนี่ย นะซึ่งจะแตกต่างกับคนวันจันทร์คนวันจันทร์เนี่ยอาจจะมีเป๋จากคนรอบข้างนะ เพื่อนฝูงญาติพี่น้องบริวารอาจจะทำให้เสียทรัพย์อาจจะทำให้มีปัญหาแต่คนวันพุธกลางคืนจะเข้มแข็งกว่า นะครับปัจจัยภายนอกมาทำอะไรพุธกลางคืนไม่ค่อยได้นะช่วงนี้นะครับพุธกลางคืนนะถ้าจะได้จากตัวคุณเองเลย และถ้าจะเสียนะเสียจากตัวคุณเองเช่นเดียวกัน นะครับ ปัจจัยรอบข้างไม่ค่อยมีผลกับเราเท่าไหร่นะครับวันนั้นรู้อย่างนี้แล้วก็ต้องมุ่งไปในทางที่ดีงามนะ <laughs> ที่ถูกที่ควร นะครับ คนวันพุธกลางคืนช่วงนี้สิ่งที่จะฝากระวังจริงๆคือ ในเรื่องของอย่างแรกก็คืออุบัติเหตุละกันอุบัติเหตุการขูดขีดเฉี่ยวชนรถยนต์ยวดยานพาหนะ ภัยจากของแข็งของมีคมภัยการบาดเจ็บบริเวณศีรษะนะครับนะฝากไว้แค่นี้เลยแล้วก็เรื่องของความรักความสัมพันธ์ ในเรื่องความรักความสัมพันธ์ระมัดระวัง ไปข้องเกี่ยวกับคนที่เขามีเจ้าของแล้ว นะครับทั้งตัวเรานะไปเจอคนที่เขามีเจ้าของแล้วและถูกใจหรือคนอื่นที่เขาโสด เขาอาจจะมา ติดพันเราซึ่งเรามีเจ้าของแล้วนึกออกไหม มีโอกาสเกิดขึ้นได้ทั้งคู่นะครับก็ระมัดระวังเรื่องนี้สำหรับเรื่องความรักความสัมพันธ์ฝากเตือนกันไว้นิดหนึ่งนะครับ แนวทางเสริมดวงพุธกลางคืนครับ ทำเกี่ยวกับน้ำเหมือนกันอย่างแรกนะแต่มี2อย่างอย่างแรกทำเกี่ยวกับน้ำนะน้ำดื่ม ลงท้ายด้วย15ไม่ว่าจะมูลค่าหรือปริมาณนะครับอย่างที่2นี้นะเพิ่มเติมเลยนะพุธกลางคืนก็ให้ไปทำเกี่ยวกับ การทำบุญลงศพนะทำบุญลงศพผ้าขาวห่อศพทำบุญให้ศพไม่มีญาติเป็นเจ้าภาพงานศพเมรุเผาศพต่างๆทำบุญลักษณะนี้ครับ คนวันพุธกลางคืนถูกจัดไว้อันดับ3นะ ต่อมาครับอันดับที่2ครับได้แก่ผู้ที่เกิด วันพฤหัสบดีครับ วันพฤหัสบดี คนวันพฤหัสเนี่ยอย่างแรกเลยมีเกณฑ์ได้เงินจริงๆนะมีเกณฑ์ได้เงินแล้วมีเกณฑ์ได้เงินที่เป็นเงินก้อนเป็นทรัพย์สินที่มีมูลค่า บุตรบริวาร เป็นสื่อนำโชคที่ดีมากๆ ใครที่มีอายุแล้ว คนวันพฤหัสที่กำลังฟังหมอแมนอยู่ที่เป็นรุ่นแบบ นะ คุณอา คุณน้า <laughs> หรือคุณลุงคุณป้าอะ คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายแล้วกันรุ่นพ่อรุ่นแม่เลยสวัสดีครับ <laughs> รุ่นพ่อรุ่นแม่เลย มีเกณฑ์ที่ลูกหลานเนี่ยนะ จะ support สนับสนุน นะจะเอาเงินมาให้หรือเอาของขวัญมาให้ จะพาไปเลี้ยงข้าว เอา พาไปซื้อข้าวของอะไรอย่างนี้ เขาเรียกว่าบริวารให้โชคได้ทรัพย์จากบริวารจากบุตรด้วยนะบุตรบริวาร ใครที่มีลูกน้องนะทำมาหากินเป็นเฒ่าแก่เงี้ยแล้วคุณมีลูกน้องเงี้ย ลูกน้องหรือว่าบริวารเนี่ยช่วงนี้เขาจะหาเงินให้คุณได้ดีนะครับลูกน้องดี ใครทำกิจการนะ ส่งผลดีมากๆจะได้ลูกน้องที่เก่ง นะครับ ลูกน้องถ้าเกิด ลูกน้องลาออก แล้วกำลังหาลูกน้องอยู่ นะมีเกณฑ์จะได้ลูกน้องใหม่ ที่ดีด้วย ลูกน้องใหม่ที่ดีเชื่อถือได้นะ ฝากผีฝากไข้ได้นะอย่างนี้ด้วยกันแล้วกันนะครับ โชคจากคู่ครองคนรักก็เด่นนะสำหรับ คนวันพฤหัสนะ โชคจากคู่ครองคนรักก็เด่นเหมือนกันในขณะเดียวกันเรื่องความรักความสัมพันธ์ก็ถือว่าโดดเด่นมากๆทั้งคนโสดและคนที่มีครอบครัวแล้วมีคู่แล้วคนโสดเนี่ยจะเจอรักใหม่จะเจอแฟนที่ support ที่ดีคนมีคู่แล้วนะคู่ครองก็ support ผลักดัน ดีเหมือนกันนะครับ ใครที่กำลังเล็งๆอยู่โสดมานานเนี่ย ช่วงนี้ออกล่าได้ <laughs> ออกล่าเหยื่อได้นะครับ ดูซิ คนที่แบบเอ๊ะ อายุน้อยกว่าเรา อายุน้อยกว่าเราอะไรอย่างงี้นะหรือเราอยากจะ เลี้ยงดู ค่าหน่วยกิตไหม <laughs> หน่วยกิต ดูแบบเอ้ย นักศึกษาอะไรอย่างงี้พูดถึงแบบสาวๆนะเจอแบบเฮ้ยนักศึกษาหนุ่มๆ <laughs> หยอกหยอกหยอกนะก็อันนี้เป็นสีสันกันไปนะครับแต่ ก็พูดง่ายๆว่าธนังปุตตะ ปุตตะทาสีอุปถัมภ์ภริยังนะศัพท์พวกนี้เป็นศัพท์ที่ให้ผลดีเรื่องของรักใหม่แล้วก็คนที่อายุน้อยกว่านะครับค่อนข้างถูกโฉลกกับเรานะช่วงนี้ใครมีแฟนที่เป็นเด็กกว่านะใครกินเด็กนะ happy เลยนะก็พูดง่ายว่าได้เงินด้วยนะครับดีมากๆนะครับ นี่คือคนวันพฤหัสนะครับแนวทางเสริมดวงแน่นอนไปทำบุญเกี่ยวกับเด็กนะครับ ก็เน้นเป็นบ้านเด็กพิการซ้ำซ้อนบ้านเด็กกำพร้านะครับให้ทำบุญด้วย การให้ค่าเทอม ศึกษาเล่าเรียน นะครับเขามีนะก็คือเด็กกำพร้าเด็กอะไรทั่วไปที่ไม่มีโอกาสได้เรียนเราสามารถ support เป็นค่าเทอมค่าหน่วยกิตค่าเล่าเรียนอย่างเงี้ยได้นะครับ นี่คือคนวันพฤหัสนะครับถูกจัดไว้อันดับ2นะ และสุดท้ายครับอันดับที่1ครับได้แก่ผู้ที่เกิด วันอาทิตย์นะครับ <laughs> วันอาทิตย์ครับ ดวงดาวนี่ไม่มีอะไรมากครับคนวันอาทิตย์เนี่ยนะครับโหดาวในจักรราศีเนี่ยโคจรเป็นราชาโชคเลยนะครับอาทิตย์เป็นราชาโชคนะ มีความโชคดีอยู่แล้วนะครับนอกจากนั้นเนี่ยดวงชะตาทั่วไปคนวันอาทิตย์มีเกณฑ์ได้ที่ดินด้วยนะมีเกณฑ์ได้ทรัพย์สินที่มีมูลค่านะครับถิ่นฐานบ้านช่องได้ที่ดินใครจะโยกย้ายที่อยู่อาศัยมีเกณฑ์โยกย้ายได้สำเร็จนะครับ ใครจะเปลี่ยนแปลงโยกย้ายงานมีเกณฑ์โยกย้ายงานได้สำเร็จนะครับแล้วก็ช่วงนี้เนี่ยถ้าคุณธรรมะธรรมโมจะดีมากๆช่วงนี้จะมีจิตที่แบบธรรมะธรรมโมเซนส์ดีลางสังหรณ์แม่นนะครับมีโอกาสได้โชคจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับหรือว่าสิ่งลี้ลับเซนส์ดีลางสังหรณ์แม่นฝันแม่น มีโอกาสที่คุณจะเข้าวัดเข้าวานะครับสัมผัสได้ถึงอะไรบางอย่าง ในแง่ของแบบเฮ้ยเข้าไปแล้วบางทีอาจจะได้สัจธรรมอะไรบางอย่าง อาจจะรู้ในเรื่องของแบบปรัชญาชีวิต เติบโตขึ้นไปอีกขั้นหนึ่ง มันสามารถเป็นไปได้หลายอย่างนอกจากเรื่องเงินแล้ว นะครับเกิดความเรียกว่าราชาโชคด้านปัญญาเนี่ยก็มีนะครับเกิดความทุกข์มาแก้ไม่ได้ช่วงนี้ลองเข้าวัดสักหน่อยหนึ่ง ลองศึกษาอ่านหนังสือธรรมะสักหน่อยหนึ่งหรือง่ายที่สุดเปิด YouTube ฟังคำสอนของหลวงพ่อเกจิต่างๆมันจะได้เหมือนกับทัชใจนะครับมีอะไรบางข้อที่เราเก็ตเรารู้สึกว่าโอ้โห มันคลิกเลยนะครับมันปิ้งแวบขึ้นมาเลยนะครับก็เป็นลักษณะนี้จะคือได้แสงสว่าง ถ้าไม่เป็นแสงสว่างด้านแบบเงินทองโชคลาภก็จะเป็นแสงสว่างด้านปัญญา คนวันอาทิตย์จะได้อานิสงส์ตรงนี้ นะครับเรื่องที่ดินเรื่องอสังหาริมทรัพย์โดดเด่น นะครับเพราะฉะนั้นถ้าคุณมีอยู่แล้วคุณดูเลขโฉนดอะเอามาลุ้นโชคซะ หรือถ้าเกิดคุณกำลังเล็งในเรื่องของ ที่ดินสักแปลงหนึ่งนะครับอสังหาริมทรัพย์สักห้องหนึ่ง คอนโดอะไรเงี้ยมีเกณฑ์สำเร็จนะครับ อาทิตย์สถิตตำแหน่งโภคาโภคาแปลว่าคอนโดอสังหาริมทรัพย์นะครับมีเกณฑ์สำเร็จนะครับ แล้วก็ คนทั่วไปก็ช่วยเหลือดี นะครับ เคหสถาน มีเกณฑ์ที่จะได้ ในเรื่องของนอกจากคอนโดแล้วมีเกณฑ์ในเรื่องของ บ้านนะฮะหรือแม้กระทั่งรถยนต์ ข้าวของที่มีมูลค่านะครับได้ทรัพย์สินชิ้นใหญ่นี่มีเกณฑ์ช่วงนี้ใครกำลังจะออกรถใครกำลังจะซื้อบ้านจะยื่นขอสินเชื่อมีโอกาสประสบความสำเร็จ นะครับแต่เน้นนิดนึงต้องควบคู่ไปกับเรื่องของการใกล้วัดใกล้วาสักหน่อย นะครับเรื่องของ ทำบุญอะไรก็ว่าไปหรือคุณจะทำบุญที่มูลนิธิต่างๆก็ได้ถ้าคุณไม่สะดวกใจเข้าวัดนะครับ เกณฑ์เกี่ยวกับต่างประเทศโดดเด่น ช่วงนี้นะครับคนวันอาทิตย์เนี่ยใครทำงานเกี่ยวกับต่างประเทศจะโดดเด่นมากๆนะมีเกณฑ์ถึงขั้นเลื่อนตำแหน่งได้รับตำแหน่งได้รับ คือเจ้านายเนี่ยนะครับให้บทบาทหน้าที่ใหม่ๆนะที่มีความรับผิดชอบมีความสำคัญต่อองค์กร ในเรื่องการงานก็ถือว่าโดดเด่นมากๆสำหรับคนวันอาทิตย์นะดีมากๆโดยเฉพาะถ้าใครทำเกี่ยวกับเรื่องของการรับราชการหรือถ้าไม่รับราชการบางทีต่างประเทศนะครับ โดดเด่นมากๆใครต้องเดินทางต่างประเทศอะไรต่างๆไปดูงานไปคุยงานติดต่องานเกี่ยวกับต่างประเทศจะโดดเด่นและได้ประสิทธิผลที่ดี นะได้ผลลัพธ์ที่ดีนะครับ ใครทำธุรกิจนำเข้าส่งออก Import Export ช่วงนี้นะครับเป็นช่วงที่แบบ โกยนะเป็นช่วงดีนะครับ มันจะอาจจะเป็นช่วงสั้นๆนะ รีบๆโกยนะครับบอกแค่นี้แล้วกัน นะแนวทางเสริมดวงคนวันอาทิตย์เนี่ยไม่ต้องอะไรมาก คุณอย่างมี2อย่าง อย่างแรกเนี่ยไปทำเกี่ยวกับที่ดิน เลยบริจาคที่ดิน ซื้อที่ดินถวายวัด ก็ว่าไป50 บาท100 200 500เอาตามที่เราสะดวก อย่างที่สองเนี่ยวิปัสสนากรรมฐาน นะครับถือศีลปฏิบัติธรรม มีเกณฑ์ที่ได้โชคจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยเพราะนั้นเรื่องของ การภาวนาจิตนะครับจิตวิญญาณนะถือศีลปฏิบัติธรรมถ้าทำได้นะ ถ้าเกิดไม่ได้ ไปวัดไปอะไรเงี้ยก็ทำอยู่ที่บ้าน สวดมนต์ ในห้องพระหรือหน้าหิ้งพระก็ได้เหมือนกัน นะครับสิ่งนี้มองไม่เห็นแต่ไม่ใช่ว่าจะไม่มีอยู่จริง นะครับมันก็เป็นปัจจตังบางทีอยู่ที่คนจะสัมผัสได้หรือเปล่า บางคนที่เขา สัมผัสไม่ได้เขาก็อาจจะไม่เชื่อ ว่ามันว่าจะมีผลอะไรนะ สำหรับคนที่สัมผัสได้ก็ น่าจะเชื่อ นะครับ <laughs> ก็ว่ากันไปนะเกี่ยวกับเรื่องของการสวดมนต์วิปัสสนาถือศีลนะครับอาจจะเหนี่ยวนำทำให้เรานั้น มีโชคนะครับการมีโชคเนี่ยไม่ใช่การที่ถูกหวยอย่างเดียวนะบางคนเนี่ยไปแปลความหมายแบบทื่อๆว่าเฮ้ยการมีโชคต้องแบบถูกหวยอย่างเดียวจริงไม่เกี่ยว นะการมีโชคเนี่ยมันมีได้หลายแบบนะครับการมีโชคในเรื่องของการแคล้วคลาด ก็ได้การมีโชคเรื่องของการพบเจอคนที่ดีกัลยาณมิตรที่ดีการมีโชคในเรื่องของการพบเจอการงานที่ดีกิจธุระ นะครับที่ดี เหล่านี้ มันแปลว่าการมีโชคทั้งสิ้นโชคลาภทั้งสิ้นเลยนะครับ เพราะฉะนั้นก็เราคุยกันบนพื้นฐานของโหราศาสตร์นะครับสำหรับคนอาทิตย์ก็ มีเกณฑ์ที่จะได้โชคดีทั้งเรื่องของชีวิตส่วนตัวแล้วก็ในเรื่องของลาภลอยด้วยนะครับขอให้โชคดีแล้วกัน คนวันอาทิตย์ถูกจัดไว้อันดับที่1นะครับ เอาล่ะครบถ้วนเลยวันนี้นะครับกับการจัดอันดับ4วันเกิด รับทรัพย์นะพร้อมแนวทางเสริมดวงนะครับหากท่านชื่นชอบและเห็นว่าเป็นประโยชน์ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะกดสั่นกระดิ่งกับช่องอาจารย์แมนโหรพลังเลขนะครับจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆในคลิปต่อไปนะฮะเอาล่ะนะครับขอให้ทุกท่านเฮงๆปังๆแล้วกันนะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ